อันยอง กลับมาเกาหลีแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เพราะว่ามีซีรีส์เรื่องนี้ที่พลาดไม่ได้จริงๆค่ะ ทุกคนเคยอยากรู้ไหมว่า คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่มีอิทธิพลที่มี follower หลักล้านเนี่ยเขาทำกันยังไงวะ วิธีการของเขาในการที่จะดึงดูดคนหรือในการไต่เต้า มันไม่มีใครเปิด account มาแล้วก็ล้านเลยนึกออกไหม คือเขาทำยังไงให้เขาเนี่ยมี follower หลักล้านภายในระยะเวลาอันรวดเร็วและมีอิทธิพลขนาดนั้น ซีรีส์เรื่อง Celebrity กำลังตีแผ่ให้เราได้ดูกัน feel เหมือนกับว่าเราได้ดู how to ด้วยอะเธอว่าถ้าเธออยากจะเป็นคนที่มีแสงในสังคมออนไลน์เธอต้องทำยังไง จะเล่าให้ฟัง เรื่องราวมันเปิดมาเนี่ยนะ ตัวนางเอกเนี่ยเป็นคนที่มี follower หลักล้าน แล้วก็มีอิทธิพลมากเลยวันดีคืนดีนางก็ไปกินข้าวจ้ะ ไปกินข้าวในร้านที่แบบอยู่ไกลในซอกในหลืบซอมซ่อเลยนะ แล้วนางก็รีวิวเมนูเดียวเลย ไม่ได้รีวิวทุกเมนูนะ รีวิวแค่เมนูเดียวของร้านนั้นนะว่าไอเนี่ยอร่อย คนที่เป็น follower ของนางก็ไปกินตาม พอไปกินตามเสร็จกลายเป็นว่าร้านนั้นนะก็ขายดีขึ้นขายดีขึ้นขายดี พลิกฟื้นชีวิตเลยจ้ะ จากที่เป็นร้านซอมซ่อก็กลายเป็นร้านไฮโซไปเลย ซึ่งนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมตอนนี้ถูกไหมคะ เพราะว่าใครที่มีอิทธิพลกับเราเนี่ย เวลาเขานำเสนออะไรเราก็จะรู้สึกว่ามันน่าสนใจจังเลยอะแต่ความพีคก็คือตัวนางเอกเนี่ยมีการไลฟ์สดเว้ย แล้วพอนางไลฟ์สดนางก็เล่าให้ฟังหมดเลยว่าเธอ จริงๆ แล้วชีวิตฉันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เธออยากจะรู้ไหมว่าฉันมาอยู่จุดนี้ได้ยังไง ตามมาสิเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง <laughs> พลาดเหรอจ๊ะ ตามสิจ๊ะ นางเล่าให้ฟังว่าจริง ๆ แต่แรกเนี่ย นางไม่มีแม้กระทั่งแอปนี้ในมือถือ นางไม่มีaccount ไม่มี username ไม่มี password ใดๆเลย แต่มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้นางต้องกระโดดเข้ามาอยู่ในวงการนี้ แล้วความพีคยิ่งกว่านั้น คือทุกคนน่ะตกใจกับการไลฟ์ของนางเอก เพราะว่าทุกคนเข้าใจว่านางเอกตายแล้ว แล้วนางเอกก็พูดในไลฟ์เลยว่า เข้าใจว่าฉันตายแล้วใช่ไหม แต่จริงๆฉันยังไม่ตาย เธอ มันก็เปิดปมอีกว่า เอ้า นอกจากว่าฉันจะอยากจะรู้ว่าเธอมามี follower เยอะๆได้ยังไงแล้ว ตกลงเธอตายได้ยังไง ใครทำเธออะแล้วเรื่องราวมันก็พาเราไปทุกคนว่า เอ้า ตกลงแล้วเนี่ยใครเป็นศัตรูกับนางเอก แล้วนางเอกเนี่ยขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง แล้วระหว่างทางเนี่ยนางเอกจะต้องสู้กับอะไรบ้าง จะไม่ให้ฉันกลับเกาหลีได้ยังไงล่ะเธอ เพราะฉะนั้นก็ไปดูกันได้นะจ๊ะแอป Now for จ้ะ Celebrity มันดีจริงจริง